คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณทำงานหนักขึ้นทุกปี แต่ระยะห่างระหว่างคุณกับคำว่าก้าวหน้า กลับไกลขึ้นเรื่อยๆ คุณเริ่มเช้าเลิกดึก แต่ชื่อคุณไม่เคยถูกพูดถึงในห้องประชุม ถ้าคุณคิดว่าต้องเก่งขึ้นอีก คุณอาจคิดถูกเพียงครึ่งเดียว ในองค์กร คนที่ไปไกลไม่ใช่แค่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ติดกับดักเล็กๆ ที่คนขยันส่วนใหญ่พลาด มาสาย7 นาทีแล้วไม่บอก อีเมลยาวแต่จับประเด็นไม่ได้ ประชุมเงียบไม่เคยถาม ส่งงานตรงเวลาแต่ไม่เคยสรุปผลกระทบ เรื่องจิ๊บจ้อยพวกนี้ แท้จริงมันกัดเครดิตคุณทุกวัน ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่หัวหน้าเข้าข้างคนโปรด และไม่ใช่โชค มันคือสัญญาณที่คุณส่งออกไปแบบไม่รู้ตัว ว่าคุณยังไม่พร้อมย้ายเลน บางข้อที่ผมกำลังจะพูด คุณจะพยักหน้าแรงๆ แต่บางข้อคุณอาจอยากค้านทันทีว่ามันเกี่ยวอะไร ดีมากครับ ความสงสัยนี่แหละ จะทำให้คุณฟังต่อแบบตื่นตัว ก่อนอื่น ผมอยากให้คุณตั้งกติกากับตัวเอง 3 ข้อ ฟังแบบเปิดใจ เลือกหนึ่งข้อที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ และลงมือเปลี่ยนภายในวันนี้ ไม่ต้องครบ10แค่ข้อเดียวก็เห็นทางต่างแล้ว ถ้าเราเพิ่งได้รู้จักกัน สวัสดีครับ นี่คือ Control Alt Retire ช่องที่ผมเล่าบทเรียนจากการทำพลาดมาจริง ๆ เพื่อให้คุณกดรีเซ็ตนิสัยเล็กๆ ได้ไวกว่าผม ผมไม่สอนสวย ผมเล่าแบบตรงๆ ผมผ่านช่วงทำงานหนักแต่ไม่ไปไหนมาแล้วหลายปี จนได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า ความผิดพลาดเล็กๆ นี่แหละ ที่ดันคนหนึ่งขึ้น และดันอีกคนให้ย่ำอยู่กับที่ ลองฟัง 10 ข้อนี้เหมือน checklist ทุกข้อให้คุณติ๊ก ใช่ หรือไม่ใช่ ในใจทันที ถ้าใช่ไม่ต้องรู้สึกผิด แค่ยอมรับและเลือกวิธีแก้ที่ผมจะให้ไปพร้อมกัน เดิมพันของคุณไม่ใช่คำชมสวยๆ แต่คือโอกาส โปรโมท โบนัส โปรเจกต์ใหญ่ และชื่อเสียงมืออาชีพ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มความผิดพลาดเล็กๆ ข้อแรก ที่กำลังดึงคุณไว้แบบเงียบๆ กันเลย ความผิดพลาดที่ 1 ไม่รู้จักสื่อสาร ความผิดพลาดแรกที่ทำให้หลายคนไม่ก้าวหน้าคือ การสื่อสาร คุณอาจคิดว่าทำงานเก่งก็พอ แต่ถ้าสื่อสารไม่เป็น งานของคุณจะถูกมองข้ามทันที ผมเองเคยเป็นแบบนั้นครับ ตั้งใจทำงานเต็มที่ แต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่า ผมทำอะไรสำเร็จบ้าง ผลคือ งานหนักทั้งหมดกลายเป็นแค่เรื่องเงียบๆที่ไม่มีใครเห็น ในองค์กรไม่ใช่ทุกคนจะมีเวลามาคอยสังเกตคุณ สิ่งที่ไม่พูดออกมา ก็มักจะถูกมองว่าไม่มี คนที่สื่อสารชัดเจน กลับได้เครดิตแม้งานจะเล็กกว่า และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งคุณถึงรู้สึกว่าทำไมคนนั้นก้าวหน้า ทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนักเท่าเรา เพราะเขาทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าในงานของเขา อย่าคิดว่าการเล่าคือการอวด มันคือการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจคุณ การประชุมทุกครั้งคือโอกาส การเขียนอีเมลให้ชัดเจนคือทักษะที่สำคัญ ถ้าคุณทำงานเสร็จแล้วเงียบเหมือนโยนหินลงบ่อน้ำ งานของคุณก็จะจมลงไปในความมืด แต่ถ้าคุณเล่าด้วยความมั่นใจและจริงใจ มันจะกลายเป็นแสงสะท้อนที่ทุกคนมองเห็น คุณไม่จำเป็นต้องพูดเก่งเหมือนนักขาย แต่คุณต้องพูดให้เข้าใจง่าย คุณต้องฝึกเขียนรายงานให้สั้น ชัด และจับประเด็นได้ เพราะหัวหน้าหรือผู้บริหารไม่มีเวลามานั่งแกะทุกคำ ผมเคยเสียโอกาสโปรโมทเพราะคิดว่างานดีเดี๋ยวก็เห็นเอง แต่ความจริงคือ งานดีถ้าไม่เล่าไม่มีใครรู้ และถ้าไม่มีใครรู้ โอกาสก้าวหน้าก็จะไม่มาหาคุณ นี่คือความผิดพลาดเล็กๆ ที่เหมือนเรื่องไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมาก และผมอยากให้คุณหยุดมันตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการสื่อสารให้ชัดเจนขึ้นทีละนิด อีกความผิดพลาดหนึ่งที่ทำให้หลายคนไม่โตในงานคือ การไม่กล้าขอความช่วยเหลือ บางคนกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ เลยเลือกเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ผลคือ งานล้นมือ คุณภาพตก และสุดท้ายก็ถูกมองว่าทำงานพลาด ทั้งที่จริงๆ ถ้าขอความช่วยเหลือตั้งแต่แรก ทุกอย่างจะง่ายกว่ามาก ผมเองเคยคิดว่า ถ้าขอความช่วยเหลือ แปลว่าผมไม่เก่งพอ แต่ความจริงตรงกันข้ามเลยครับ คนที่รู้จักขอความช่วยเหลือ คือคนที่เข้าใจงาน และจัดการทรัพยากรเป็น หัวหน้าที่ดีจะชื่นชมมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะคุณไม่ดันทุรังจนงานพัง และทีมงานก็รู้สึกว่าคุณไว้ใจพวกเขา การทำงานคือการเล่นเป็นทีม ไม่ใช่การแข่งคนเดียว ถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างต้องทำเองหมด คุณจะหมดแรงไปก่อนที่จะก้าวหน้าได้ และไม่มีใครจำได้ว่าคุณทำคนเดียว แต่ทุกคนจะจำได้ว่างานออกมาดีแค่ไหน ดังนั้น อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือ มันคือสัญญาณของความฉลาด ไม่ใช่ความอ่อนแอ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นขอให้เพื่อนร่วมงานช่วยตรวจทาน หรือถามหัวหน้าว่าสิ่งที่ทำอยู่ยังตรงเป้าหมายไหม สิ่งเหล่านี้จะช่วยประหยัดเวลาและลดความผิดพลาด อย่ารอจนงานพังแล้วค่อยพูด เพราะตอนนั้นมันสายไปแล้ว ผมเคยเจ็บมาแล้วกับการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว สุดท้ายทั้งงานพังสุขภาพพังหมด แต่พอเริ่มขอความช่วยเหลือ ชีวิตการทำงานกลับง่ายขึ้นทันที เพราะคุณไม่ได้ถูกจ้างมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แต่ถูกจ้างมาเป็นทีม และทีมที่รู้จักแบ่งงานกัน คือทีมที่ก้าวหน้าได้เร็วที่สุด
ความผิดพลาดที่ 3 ทำงานเก่งแต่ไม่สร้างเครือข่าย หลายคนเชื่อว่าถ้าทำงานเก่งที่สุด เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนจะเห็นเอง ความจริงไม่ง่ายแบบนั้น ในองค์กรสิ่งที่ดันคุณขึ้นไปได้ ไม่ใช่แค่ผลงาน แต่คือคนที่รู้จักคุณ คุณอาจทำงานยอดเยี่ยม แต่ถ้าไม่มีใครรู้จักคุณเลยมันก็ยากที่จะมีใครผลักดันคุณขึ้น ผมเคยเป็นคนเก็บตัวทำแต่งานในมุมเล็กๆของตัวเอง สุดท้ายก็ถูกลืม ในขณะที่เพื่อนร่วมงานบางคน เขาเข้าร่วมกิจกรรมบ้าง คุยกับคนอื่นบ้าง สร้างสัมพันธ์เล็กๆ สุดท้ายเวลามีโอกาสใหม่ๆ ชื่อของเขาจะถูกหยิบขึ้นมาก่อน การสร้างเครือข่ายไม่ได้หมายถึงการประจบสอพรแต่มันคือการสร้างความไว้ใจ คนเราทำงานกับคนที่ไว้ใจ ไม่ใช่กับคนที่เก่งอย่างเดียว เครือข่ายที่ดีทำให้คุณเข้าถึงข้อมูลและโอกาสก่อนใคร บางครั้งโอกาสไม่ได้ประกาศ แต่ถูกส่งผ่านจากปากคนรู้จัก และคุณจะพลาดทันทีถ้าไม่อยู่ในวงสนทนานั้น ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเข้าสังคมตลอดเวลา แต่คุณควรเลือกสร้างสัมพันธ์ที่มีคุณค่า อาจเริ่มจากการกินข้าวกลางวันกับทีมที่ไม่คุ้นเคยบ้าง หรือทักเพื่อนร่วมงานที่อยู่ต่างฝ่ายด้วยการถามสารทุกข์เล็กน้อย การสร้างเครือข่ายคือการลงทุนระยะยาว มันไม่เห็นผลทันที แต่จะกลับมามีค่าในวันที่คุณต้องการที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง แค่จริงใจและพร้อมช่วยเหลือ คนจะจำคุณในฐานะคนที่พึ่งได้มากกว่าคนที่เงียบแล้วหายไป และนั่นคือบันไดลับที่คนก้าวหน้าเขาใช้กันมานาน อย่าพลาดเหมือนผม ที่เคยคิดว่าทำงานเงียบๆแล้วจะโตเอง ความจริงคือ คุณต้องสร้างเครือข่ายคู่ไปกับการทำงาน ไม่งั้นคุณอาจจะเก่ง แต่จะเก่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวและไม่ถูกเลือก และนั่นคือความผิดพลาดเล็กๆ ที่อันตรายกว่าที่คุณคิด หยุดคิดว่ามันไม่สำคัญ แล้วลองเริ่มสร้างเครือข่ายวันนี้ คุณจะขอบคุณตัวเองในอนาคต เพราะคนเดียวอาจไปได้เร็ว แต่เครือข่ายจะทำให้คุณไปได้ไกล ความผิดพลาดที่ 5 ไม่กล้าพูดในที่ประชุม ความผิดพลาดต่อมาที่ผมเห็นบ่อยมากคือ การนั่งเงียบในที่ประชุม คุณอาจคิดว่าไม่พูดจะปลอดภัยกว่า แต่จริงมันทำลายภาพลักษณ์คุณเงียบๆ หัวหน้าและเพื่อนร่วมงานจะตีความว่าคุณไม่มีไอเดีย หรือไม่เข้าใจเรื่องที่คุย ผมเคยเงียบแบบนั้นอยู่หลายปี จนถูกมองเป็นแค่คนทำงาน ไม่ใช่คนคิดงาน คนที่ได้เลื่อนตำแหน่งบ่อยๆ คือคนที่มีส่วนร่วมในการสนทนา แม้ไอเดียไม่สมบูรณ์ แต่แค่กล้าโยนออกมา มันก็บอกได้ว่าคุณใส่ใจ ในองค์กรการมองเห็นสำคัญพอๆกับความสามารถ และการพูดในที่ประชุมคือวิธีที่ชัดที่สุดในการทำให้คนเห็นคุณ ผมเข้าใจนะ ว่ามันน่ากลัว แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลย คุณจะติดภาพคนเงียบไปตลอด คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ พูดสั้นๆ แต่จับประเด็นก็พอ เช่น ถ้าเราทำวิธีนี้ผลกระทบกับลูกค้าจะเป็นยังไง ประโยคสั้นๆ แบบนี้ส่งพลังมาก หรือ ผมเห็นด้วย แต่ขอเสนออีกมุมหนึ่ง ประโยคเดียวก็สร้างน้ำหนักได้ การซักถามก็ถือเป็นการมีส่วนร่วม ไม่จำเป็นต้องมีไอเดียใหม่เสมอไป สิ่งสำคัญคือ คุณต้องปรากฏตัวในสายตาคนอื่น ทุกครั้งที่คุณพูด คุณจะสร้างความเชื่อมั่นขึ้นทีละน้อย และวันหนึ่ง คุณจะถูกมองเป็นคนที่พร้อมขึ้นมานำ อย่ากลัวการผิดพลาด เพราะคนที่โตไวคือคนที่กล้าพูดก่อนสมบูรณ์ และคุณจะได้feedback ที่ทำให้คุณเติบโตเร็วกว่า ผมเสียดายที่รอจนสายกว่าจะกล้าพูด มันทำให้เสียโอกาสหลายครั้ง แต่คุณไม่จำเป็นต้องพลาดซ้ำเหมือนผม เริ่มจากประโยคเล็กๆ ในการประชุมครั้งหน้า เพราะทุกครั้งที่คุณกล้าพูด คุณกำลังเขียนภาพใหม่ให้ตัวเองในองค์กร และมันจะเป็นใบเบิกทางไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ อย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงกั้นความก้าวหน้าของคุณ ลองพูดหนึ่งประโยค คุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนได้มากกว่าที่คุณคิด
ความผิดพลาดที่ 5 ไม่พัฒนาทักษะใหม่ โลกทำงานไม่เคยหยุดนิ่ง แต่หลายคนยังใช้ทักษะเดิมๆที่เคยพอเมื่อ 5 ปีก่อน ผลลัพธ์คือคุณทำงานได้ แต่ไม่โดดเด่น และถูกแทนที่ได้ง่ายมาก ผมเคยติดกับดักนี้ คิดว่าเก่งพอแล้ว ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม จนวันหนึ่ง องค์กรเอาระบบใหม่มาใช้ ผมกลับเป็นคนที่เรียนรู้ช้าที่สุด ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนยืนอยู่บนเรือที่ออกจากฝั่ง แต่ผมยังว่ายอยู่ที่เดิม ในขณะที่รุ่นน้องบางคนเรียนรู้ไวแซงหน้าผมไปแบบไม่เห็นฝุ่น ความผิดพลาดเล็กๆของผมคือ หยุดพัฒนา และนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่ก้าวหน้า ทั้งที่ทำงานหนัก เพราะงานที่คุณทำวันนี้ อีกไม่นานมันอาจไม่ต้องการคุณอีกแล้ว แต่ทักษะใหม่ๆ ที่คุณเรียนรู้จะทำให้คุณยังมีค่าเสมอ การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต อาจเป็นทักษะดิจิทัลเล็กๆ ที่ช่วยให้งานเร็วขึ้น หรือการฝึก soft skill เช่นการนำเสนอ การเจรจา การจัดการเวลา ทุกทักษะใหม่ที่คุณเพิ่มเข้าไป คือเกราะกันความล้าสมัย และทำให้คุณน่าสนใจกว่าเพื่อนร่วมงานที่ยังหยุดนิ่ง ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า ปีที่ผ่านมา คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง ถ้าคำตอบคือไม่มี นั่นคือสัญญาณอันตรายที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องลงคอร์สแพงๆเสมอไป แค่หยิบหนังสือสักเล่มก็เริ่มแล้ว หรือดูคอร์สออนไลน์ฟรีๆที่มีอยู่มากมาย สิ่งเล็กๆเหล่านี้สะสมแล้วจะกลายเป็นความต่างใหญ่ในอนาคต คนที่ก้าวหน้าไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่เรียนรู้ต่อเนื่อง เพราะโลกจะเลือกคนที่พร้อม ไม่ใช่คนที่เก่าเก็บ และถ้าคุณไม่อยากถูกแซงแบบเงียบๆ คุณต้องเริ่มพัฒนาทักษะใหม่ทันที ไม่ต้องรอคำสั่งจากใคร เพราะนี่คืออนาคตของคุณเอง วันนี้คุณอาจยังยืนอยู่ได้ แต่พรุ่งนี้ถ้าหยุด คุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และนั่นคือความผิดพลาดที่ผมไม่อยากให้คุณทำซ้ำเหมือนผม ความผิดพลาดที่ 6 ไม่จัดการเวลา อีกความผิดพลาดหนึ่งที่เล็กแต่ทำลายโอกาสคือ การไม่จัดการเวลา คุณอาจทำงานเก่ง แต่ถ้าไม่รู้จักลำดับความสำคัญ งานก็จะกลืนคุณทั้งวัน ผมเคยอยู่ในจุดที่ทั้งวันยุ่ง แต่พอถึงสิ้นเดือนกลับไม่มีผลงานใหญ่ให้โชว์ เพราะมัวแต่จมอยู่กับเรื่องเล็กที่ไม่ขยับเข็มชีวิตไปไหน นี่คือกับดักที่คนทำงานหลายคนไม่รู้ตัวว่า ยุ่งไม่ได้แปลว่าก้าวหน้า ความผิดพลาดเล็กๆ อย่างหนึ่งคือ การตอบทุกอีเมลทันทีที่เด้งขึ้นมา หรือการเข้าไปยุ่งกับทุกเรื่อง แม้มันไม่ใช่งานหลักของเรา ผลคือคุณไม่มีเวลาทำสิ่งสำคัญจริง ๆ ให้เสร็จสมบูรณ์ ผมเรียนรู้ช้าไปว่า การจัดการเวลาไม่ใช่ทำงานเร็วขึ้น แต่คือตัดสิ่งไม่สำคัญออก เพราะเวลาเป็นทรัพยากรเดียวที่คุณซื้อคืนไม่ได้ คนที่จัดการเวลาเก่งมักถูกมองว่าเป็นคนมีระบบ และเหมาะกับงานใหญ่ ในขณะที่คนที่ปล่อยเวลาไหลไป จะถูกมองว่าไม่มีทางโตไปมากกว่านี้ คุณอาจเริ่มง่ายๆ จากการทำ To Do List และเลือก 3 อย่างที่สำคัญที่สุดต่อวัน หรือจัดช่วงเวลาไม่ถูกรบกวนสำหรับงานใหญ่ที่ต้องใช้สมาธิ วิธีเล็กๆ แบบนี้จะทำให้คุณได้ผลงานชิ้นสำคัญแทนงานจุกจิก ผมเคยคิดว่า multitasking คือความเก่ง แต่จริงๆ มันทำให้คุณกระจายพลังไปจนไม่มีอะไรโดดเด่น ตรงกันข้าม คนที่โฟกัสกับเรื่องใหญ่เพียงไม่กี่อย่าง กลับเป็นคนที่ก้าวหน้าเร็ว ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร ถ้าคำตอบคือเรื่องเล็กๆ ที่ใครก็ทำได้ แสดงว่าคุณกำลังขังตัวเองอยู่กับงานระดับเดิม แต่ถ้าคำตอบคือสิ่งที่ส่งผลจริงต่อองค์กร คุณกำลังสร้างเส้นทางก้าวหน้า และนี่แหละคือความต่างของคนที่โตกับคนที่ติดที่เดิม การจัดการเวลาไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องเริ่มจากการยอมรับว่า เวลาเรามีจำกัด จากนั้นตัดสินใจว่าจะเอามันไปใช้กับเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ นี่คืออีกหนึ่งความผิดพลาดเล็ก ๆ ที่คุณควรหยุดตั้งแต่วันนี้ เพราะถ้าคุณไม่จัดการเวลา เวลาจะจัดการคุณเอง
ความผิดพลาดที่ 7 ไม่กล้ารับผิดพลาด ในที่ทำงานไม่มีใครทำถูกทุกครั้งหรอกครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณเสียเครดิตมากที่สุดคือ ปฏิเสธความผิดพลาดของตัวเอง ผมเคยทำพลาด แล้วเลือกจะเงียบ ไม่ยอมรับ สุดท้ายคนอื่นจับได้อยู่ดี ผลคือผมไม่ได้เสียแค่งาน แต่เสียความเชื่อใจ ตรงกันข้าม ครั้งที่ผมยอมรับว่าผิด และรีบหาทางแก้ กลับได้รับความเชื่อถือมากกว่าเดิม เพราะทุกคนรู้ว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้ายอมรับ การปิดบังความผิดพลาดเล็กๆ อาจทำให้มันลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ และตอนนั้นคุณจะถูกมองว่าไม่โปร ไม่ซื่อสัตย์ และไม่คู่ควรกับตำแหน่งสูงกว่า ในองค์กร คนที่ก้าวหน้าคือ คนที่แก้ปัญหาได้ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิด และวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าคุณแก้ปัญหาได้ คือยอมรับว่าคุณทำพลาด หัวหน้าดีมักชื่นชมลูกน้องที่ซื่อสัตย์มากกว่าลูกน้องที่พยายามปกปิด และเพื่อนร่วมงานจะไว้ใจคุณมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าคุณจริงใจ การยอมรับผิดไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ แต่ทำให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่ ผมเคยเสียเวลาไปหลายปี เพราะกลัวภาพลักษณ์จนไม่กล้าบอกความจริง แต่สุดท้ายการไม่กล้ายอมรับผิด กลายเป็นภาพลักษณ์แย่ที่สุดที่ผมสร้างเอง คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณต้องจริงใจ และนี่คือทักษะเล็กๆ ที่จะทำให้คุณโตในสายตาคนอื่น ครั้งหน้าถ้าคุณพลาด ลองบอกออกมาตรงๆ พร้อมเสนอวิธีแก้ คุณจะเห็นว่าสายตาของคนอื่นที่มองคุณจะเปลี่ยนไป พวกเขาจะเห็นว่าคุณรับผิดชอบและกล้าเผชิญความจริง และนี่คือก้าวเล็กๆ ที่ทำให้คุณดูพร้อมสำหรับตำแหน่งใหญ่กว่า เพราะคนที่ขึ้นไปเป็นผู้นำต้องเป็นคนที่พร้อมรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น และมันเริ่มจากการยอมรับผิดเล็กๆ ในวันนี้ อย่ากลัวว่าการพูดคำว่า ผมผิดเองครับ จะทำลายคุณ เพราะจริงๆ แล้วมันจะยกระดับคุณในสายตาคนอื่นต่างหาก นี่คือความผิดพลาดเล็กๆ ที่ผมอยากให้คุณเลิกทันที ความผิดพลาดที่ 8 ไม่กล้าเสนอไอเดียใหม่ อีกหนึ่งกับดักที่ทำให้คุณไม่ก้าวหน้าคือ การเก็บความคิดใหม่ๆ ไว้กับตัวเอง คุณอาจมีไอเดียดี แต่ถ้าไม่กล้าเสนอ มันก็จะตายอยู่ในหัวคุณ ผมเคยเป็นคนแบบนี้เหมือนกัน คิดได้หลายอย่าง แต่ไม่กล้าเปิดปาก เพราะกลัวโดนหัวเราะ หรือถูกบอกว่าไม่ work แต่ความจริงคือในห้องประชุมไม่มีใครรู้หรอกครับว่าไอเดียไหนจะสำเร็จ แต่คนที่กล้าเสนอจะถูกมองว่าเป็นคนคิดได้ ไม่ใช่แค่คนทำตาม และนี่คือความต่างที่ทำให้บางคนก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่น ผมเคยเห็นเพื่อนร่วมงานเสนอไอเดียที่ดูเล็กมาก แต่หัวหน้ากลับชอบใจและให้ลองทำจริง สุดท้ายเขาได้ชื่อว่าเป็นคนมีวิสัยทัศน์ ทั้งที่ไอเดียนั้นไม่ซับซ้อนเลย ไอเดียใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือปฏิวัติวงการ แค่เป็นประโยชน์ก็มีค่าแล้ว บางทีการเสนอวิธีเล็กๆ ที่ทำให้งานง่ายขึ้น ก็ทำให้คุณโดดเด่นกว่าคนอื่น คนที่กล้าเสนอจะถูกมองว่าใส่ใจและพร้อมขับเคลื่อนองค์กร ในขณะที่คนที่เงียบจะถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ตาม คุณไม่ต้องรอให้มั่นใจ100%เพราะไม่มีไอเดียไหนที่perfect ตั้งแต่แรก สิ่งสำคัญคือคุณกล้าพูดออกมาเพื่อให้ทีมช่วยกันต่อยอด ทุกไอเดียที่โยนเข้าไปจะเป็นการฝึกให้คุณเก่งขึ้นในการคิดเชิงระบบ และยิ่งคุณเสนอมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งถูกมองว่าเป็นแหล่งพลังงานใหม่ของทีม หัวหน้าส่วนใหญ่ไม่ได้อยากได้คำตอบที่สมบูรณ์ แต่เขาอยากได้ทีมที่กล้าคิด ดังนั้น ครั้งหน้าถ้ามีความคิดดีๆ ลองยกมือพูด คุณอาจประหลาดใจที่มันได้รับการต้อนรับมากกว่าที่คิด อย่ากลัวคำว่าไม่ เพราะคำว่าไม่ไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่มันทำให้คุณกล้าแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าคุณไม่พูดเลย คุณจะถูกมองข้ามไปตลอดกาล อยากให้คุณจำไว้ว่า ไอเดียคือสกุลเงินใหม่ของโลกการทำงาน และคนที่กล้าใช้มันคือคนที่ก้าวหน้าไปไกลกว่า อย่าเก็บไอเดียไว้ในหัว เพราะโลกจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร ความผิดพลาดที่ 9 ไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง หลายคนคิดว่าการก้าวหน้าในงานขึ้นอยู่กับความสามารถและความขยันเท่านั้น แต่ผมบอกเลยครับ ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพ คุณจะไม่มีพลังไปถึงเส้นชัย ผมเคยทำงานหนักจนร่างกายพัง ล้มป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์ สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่ความป่วย แต่คือโอกาสที่หายไป เพราะผมไม่อยู่ในเวลาสำคัญ สุขภาพคือทุนที่เงียบที่สุด แต่สำคัญที่สุดในเส้นทางการทำงาน ไม่มีใครอยากโปรโมทคนที่ดูเหมือนใกล้หมดแรงตลอดเวลา เพราะตำแหน่งสูงขึ้น หมายถึงความรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าคุณยังไม่ดูแลสุขภาพ คุณจะถูกมองว่าไม่พร้อมรับงานใหญ่ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องซับซ้อน เริ่มจากการนอนให้พอและกินให้ถูก ผมรู้ว่าคุณอาจคิดว่ามันยากในชีวิตการทำงาน แต่ทุกอย่างคือการจัดลำดับความสำคัญ เพราะถ้าสุขภาพพัง งานที่คุณสร้างมาก็จะไม่มีค่าอะไร ผมอยากให้คุณมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของชีวิตคุณ คุณไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่เริ่มจากเดินวันละ 15 นาทีก็พอ หรือเลือกกินข้าวกลางวันที่ดีต่อร่างกายแทนของฟาสต์ฟู้ด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้สะสมแล้วจะเปลี่ยนพลังงานการทำงานของคุณทั้งวัน และมันจะทำให้คุณพร้อมรับโอกาสที่มาถึง ไม่ใช่พลาดเพราะป่วย เพราะความก้าวหน้าในงานไม่ใช่แค่เรื่องสมอง แต่คือเรื่องร่างกายด้วย อย่าปล่อยให้สุขภาพเป็นความผิดพลาดเล็กๆ ที่ทำลายอนาคตของคุณ เพราะเมื่อเสียไปแล้วไม่มีอะไรง่ายๆ ที่จะซื้อกลับคืนมาได้ นี่คืออีกหนึ่งข้อที่ผมอยากให้คุณหยุดพลาดทันที ความผิดพลาดที่ 10 ไม่รู้จักโปรโมตตัวเองอย่างมีศีล ความผิดพลาดข้อสุดท้ายที่ทำให้หลายคนไม่ก้าวหน้าคือ การไม่รู้จักโปรโมตตัวเอง คุณอาจคิดว่าการโปรโมตตัวเองคือการอวดหรือพูดเยอะเกินไป แต่จริงๆ แล้วมันคือการทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ผมเคยทำงานดี แต่ไม่พูดถึงจนสุดท้ายคนอื่นเอาเครดิตไป คุณเองก็คงเคยเจอคนที่งานไม่ได้เยอะ แต่พูดเป็นระบบทำให้เขาดูน่าเชื่อถือ นี่คือความต่างของการทำงานเก่ง กับการทำงานให้คนเห็น คุณไม่จำเป็นต้องพูดเกินจริง แต่คุณควรเล่าให้คนอื่นรู้ว่าสิ่งที่คุณทำส่งผลยังไง เช่น ไม่ใช่แค่บอกว่า ผมทำโปรเจกต์เสร็จแล้ว แต่คุณบอกว่าโปรเจกต์นี้ช่วยลดต้นทุนบริษัทได้ 20%สิ่งเล็กๆ แบบนี้ทำให้คนเห็นผลกระทบที่คุณสร้าง ไม่ใช่แค่เห็นงานที่เสร็จ ผมเรียนรู้ว่าการโปรโมตตัวเองที่ดี คือการเล่าคุณค่า ไม่ใช่เล่าคุณภาพ และนั่นคือสิ่งที่หัวหน้ามองหาเสมอ เพราะตำแหน่งสูงขึ้นต้องการคนที่รู้วิธีสื่อสารผลงาน ไม่ใช่แค่ทำงานเสร็จ ผมเสียโอกาสหลายครั้ง เพราะคิดว่าความดีจะปรากฏเอง แต่ความจริงคือ ความดีจะปรากฏก็ต่อเมื่อคุณส่องไฟไปที่มัน และถ้าคุณไม่ทำ คนอื่นก็จะไม่เห็น การโปรโมตตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือศิลปะของการเล่าเรื่องผลงาน และถ้าคุณทำได้ คุณจะก้าวหน้ากว่าคนที่ทำงานหนักแต่เงียบ เพราะองค์กรต้องการคนที่พร้อมนำเสนอ ไม่ใช่คนแค่ทำตาม ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกับดักสุดท้ายที่ขังคุณไว้ เริ่มเล่าเรื่องงานของคุณอย่างมีศีลตั้งแต่วันนี้ เราเดินทางมาครบทั้ง 10 ความผิดพลาดเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วมันคือกำแพงใหญ่ คุณอาจไม่ได้ทำครบทุกข้อ แต่แค่ข้อเดียวก็พอที่จะหยุดความก้าวหน้าของคุณได้แล้ว ผมอยากให้คุณย้อนกลับไปเช็คตัวเองว่า ข้อไหนที่คุณเผลอทำอยู่ทุกวัน เพราะการยอมรับคือก้าวแรก และการหยุดมันคือก้าวสำคัญที่สุด ความก้าวหน้าในงานไม่ใช่เรื่องโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์ของสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำหรือเลิกทำทุกวัน ผมเสียเวลาหลายปีไปกับความผิดพลาดพวกนี้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเสียเหมือนผม คุณสามารถเลือกเลิกมันตั้งแต่วันนี้ และสร้างเส้นทางที่เร็วกว่า อย่ารอจนวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับมาแล้วพูดว่า รู้งี้ เพราะรู้งี้คือคำที่แพงที่สุดในชีวิตมนุษย์ และผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ Control Alt Retire ช่องที่เล่าความจริงจากคนวัย 50 ที่อยากให้คุณกดรีเซ็ตชีวิตก่อนจะสายเกินไป ถ้าคลิปนี้ช่วยสะกิดคุณได้แม้เพียงข้อเดียว กด subscribe เพื่อไม่พลาดบทเรียนต่อไป กดแชร์ให้เพื่อนร่วมงาน เพราะบางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่เขาต้องการในเวลานี้ และกดไลค์เพื่อบอกผมว่าคลิปนี้มีค่า และคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะทุกการคลิกของคุณคือการยืนยันว่าคุณเลือกจะก้าวหน้า ไม่ใช่ติดอยู่ที่เดิม